จะมาเล่าอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นคู่แข่งของโคคาโคล่านะครับที่เรารู้จักกันคือแบรนด์ Pepsi นั่นเองนะครับผมโอเคแบรนด์ Pepsi นะครับเริ่มต้นก็คือปี หนึ่งแปดเก้าสาม หลังจากที่โคคาโคล่าเนี่ยได้รับความนิยมขายดีมากในสหรัฐอเมริกาครับมันก็จะมีแบรนด์เกิดใหม่ที่อยากทำแบบเดียวกันเพื่อแย่งส่วนแบ่งการตลาดนะครับแต่ว่าไอเดียเขาเนี่ยแตกต่างกันโคคาโคล่าเนี่ยจุดขายของเขาเนี่ยครับก็คือต้องการที่จะ ทำให้สุขภาพดีใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้สดชื่นส่วนแบรนด์ของตัวเป๊ปซี่เนี่ยครับตอนแรกนะครับมีความตั้งใจจะทำให้มันเป็นคล้ายๆกับเครื่องดื่มชูกำลังครับหวานๆให้พลังงานยุคแรกๆนะครับคือคุณเบรดแฮมเนี่ยทำเครื่องดื่มขึ้นมาชนิดหนึ่งประกอบไปด้วยน้ำตาลกลิ่นวานิลาเมล็ดโคลาทำออกมาเนี่ยชื่อ เบรดแฮม soft drink พอมาได้รับความนิยมเนี่ยมันก็มีช่วงที่ rebrand เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผมหลังๆมาเนี่ยมีการเพิ่มตัวน้ำโซดาเข้าไปเพื่อที่ทำให้มันมีความซ่าโดยที่เปลี่ยนชื่อมันจากเบรดแฮม soft drink เนี่ยกลายเป็นเป๊ปซี่แทนซึ่งมีที่มาจากคำว่า dyspepsia นะครับผมหรือว่าโรคอาการจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยนะครับผมโดยที่ทำการโปรโมทว่าเครื่องดื่มตัวเนี้ยช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่จุกเสียดแน่นไว้ดื่มกับอาหารนั่นแหละฮะก็คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์เป๊ปซี่นั่นเอง